สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Motorola GP หนึ่งหกแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ จี พี หนึ่งหกแปด นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับพอดีมือนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีสองสีด้วยกันนะครับก็คือสีดำสีแดงนะครับ สีแดงนะครับตัวนี้นะครับให้ดูสีแดงนะครับสีแดงนะครับ ตัวนี้จะรองรับความถี่ย่าน ซี บี นะครับก็คือย่านสองสี่ห้านั่นเองนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับ รองรับหนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับตรงกับ band plan ใหม่นะครับอ่าเนี่ยครับหนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับตัวส่วนตัวสีดำนะครับตัวสีดำนะครับ ตัวนี้จะรองรับย่าน สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยแปดสิบ นะครับเป็นตัวนี้นะครับ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ สองตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับการทำงานนะครับเหมือนกันนะครับต่างกันที่สีเท่านั้นนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับ ร้านอาหารโรงงานโรงแรมหรือออกทริปนะครับนี่ครับ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนตัวที่มีปุ่มกดนะครับถ้ามีปุ่มกดแล้วเวลาให้ลูกน้องใช้นี่มันจะไปกด มั่วนะครับกด ไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ปรับแค่ช่องให้ตรงกันนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับเรามาเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมเอา สีดำมาสาธิตนะครับ เปิดเครื่องก็คือกดปุ่ม power แช่ไว้นะครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับกดแช่ไว้นะครับปึ๊บ อ่า
Power on.
มันจะตืดแล้วก็ power on นะครับก็คืออ่าเรียบร้อยนะครับนี่ครับเปิดเครื่อง
One.
อันนี้ก็อ่า รองรับการใช้งานได้เลยนะครับสมมติว่าเรามีสักอ่าห้าคนนะครับเราก็ปรับช่องให้ตรงกันนะครับปรับช่องก็เดินหน้านี่ครับเนี่ยกดตัวนี้นะครับ นี่ครับเลือกช่องมา
Three,
อ่าอ่าเนี่ยครับอ่า
four, five.
เลือกช่องให้ตรงกันก็ใช้งานได้เลยนะครับอ่าวิธีปรับเปลี่ยนช่องนะครับอ่าเนี่ยดูนะครับมันจะมี ซี เอช ลบและก็ ซี เอช บวกนะครับก็คือลบก็คือถอยหลังนะครับจากห้าก็จะเป็นสี่นะครับอ่ากดดันไปข้างหลังนะครับนี่ครับดันไปข้างหลัง
Four, three,
อ่าดันไปข้างหน้าก็จะเป็นเพิ่มนะครับอ่า
four, five.
เพิ่มลดนะครับปุ่มนี้นะครับ ส่วนล็อกเครื่องนะครับให้ดันมาข้างหน้าแช่ไว้นะครับดันมาปุ่มนี้ครับดันมาข้างหน้าแช่ไว้นะครับเอาตามพร้อมกันครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันจะตึ๊ดนะเครื่องหมายสัญลักษณ์ลูกกุญแจมันจะโชว์ที่หน้าอ่าตัวนี้นะครับเราจะปรับเปลี่ยนช่องไม่ได้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ อ่าปลดล็อกนะครับปลดล็อกก็ดันขึ้นแช่ไว้เหมือนเดิมครับ อ่ามันตืดๆนะครับเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะหายแล้วก็ปรับเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่านะครับอ่าล็อกเครื่องก็กดแช่นะครับแบบนี้นะครับอ่านะครับวิธีปลดล็อกก็จะมีสองวิธีก็คือหนึ่งกดดันข้างหน้าแช่ กับกดปุ่ม พี ที ที หนึ่งทีนะครับมันก็จะหายนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับอ่านี่ก็คืออ่าปลดล็อกนะครับอ่านะครับ อ่าต่อไปครับต่อไป ก็จะเป็นปุ่มด้านข้างนะครับปุ่ม up down นะครับปุ่ม up down สองปุ่มนี้นะครับ ปุ่มบนจะเป็นการเพิ่มเสียงอ่าปุ่มล่างจะเป็นการลดเสียงนะครับเอากดหนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ อ่าอันนี้มันอยู่ที่ระดับสิบนะครับเนี่ยครับ อยู่ที่ระดับสิบนะครับอ่าเสียงอยู่ที่อ่าระดับสิบนะครับถ้าลดเสียงก็กดปุ่มล่างนะครับปุ่มล่างนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นเก้า เป็นแปด เป็นเจ็ดเห็นไหมครับถ้าอยากได้ดังมากก็กดบนนะครับอ่าอยู่ที่ระดับสิบนะครับให้ท่านเลือกเอานะครับท่านจะเอาเสียงเบาเสียงค่อยเสียงดังอะไรก็เนี่ยก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ส่วนตัวบนอีกทีหนึ่งนะครับกดแช่จะเป็นการสแกนนะครับอ่าตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับว่า อ่าแต่ละร้านจะเซตไม่เหมือนกันนะครับอ่าบางทีก็จะเป็นอ่ามาตรฐานทั่วไปก็จะเป็นเสียงโมนินะครับเสียงซ่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ทางร้านเราจะเป็นเซตสแกนให้นะครับกดแช่นะครับมันก็จะสแกนนะครับปึ๊บ
Scanning.
อ่า scanning นะครับมันก็จะวิ่งเห็นไหมครับตัวเลขจะวิ่งนะครับ อ่าตัวเลขจะวิ่งอ่าหยุดสแกนนะครับให้ท่านกดแช่เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ
Scanning off.
อ่าเห็นไหมครับส่วนตัวสแกนนี้นะครับท่านสามารถเลือกสแกนได้นะครับจะเลือกอ่าสมมติว่ามีสิบช่องท่านจะเลือกหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าการเลือกสแกนต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าจะเป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับกดเนี่ยครับหนึ่งทีครับกด ปุ่ม power หนึ่งทีนะครับกดจึ๊กหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่กดแช่นะกดแช่มันก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับ กดหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่ามันจะบอกจำนวนแบตเตอรี่เห็นไหมครับ อ่าเหมือนกับโทรศัพท์นะครับเห็นไหมครับอ่ามันจะบอกปริมาณเป็นขีดเป็นขีดนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าท่านกดแช่เลยมันก็จะเป็นการปิดเครื่องครับเนี่ยครับกดแช่ อ่าเห็นไหมครับ อ่านะครับกดเปิดก็กดแช่นะครับ อ่านะครับต่อไปปุ่มล่างอีกปุ่มหนึ่งนะครับปุ่มล่างกดแช่จะเป็นการใส่โทนนะครับกดแช่นะครับ จะเป็นการใส่โทนครับปึ๊บ อ่านะครับมันจะขึ้นเป็น off เห็นไหมครับท่านก็เลือกนะครับอันนี้มันจะมีโทน ซี ที กับโดนโทน ดี ซี เอส นะครับอันนี้เป็นโทน ซี ที โทน ดี ซี เอส ก็ปรับขึ้นครับ อ่านี่ครับท่านก็เลือกใส่ได้เลยนะครับอ่าเลือกใส่ได้เลยนะครับส่วนตารางโทนท่านต้องเทียบเอานะครับอ่านะครับหรือท่านใส่ในอ่าในคอมพิวเตอร์เลยก็ได้นะครับอ่าใส่โทนก็ใส่ผ่านคอมเหมือนกันนะครับ ครับ ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับเนี่ยครับอ่าง่ายๆนะครับอ่าออกจากโทนก็กดแช่ครับ อ่านะครับก็มาหน้าจอปกตินะครับอ่าเนี่ยครับง่ายๆนะครับง่ายๆตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ เลือกช่องให้ตรงกันนะครับแค่นั้นเองนะครับก็สื่อสารกันได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ